ครับวันนี้ผมอยากจะมาคุยนิดหน่อยถึงเรื่องกรณี คดีระเบิดที่ราชประสงค์นะครับและการสอบสวนของกรมตำรวจเกี่ยวกับคดีเรื่องนี้นะครับ มีบางคนในเพจผมก็เข้ามาถามนะครับว่าผมคิดยังไงนะคิดว่าใครทำอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเพื่อจะเป็นการแฟร์สำหรับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่กำลังสอบสวนคดีนี้อยู่ นะผมคิดว่า ผมไม่อยากจะ เดานะครับแล้วผมคิดว่า คือเราแต่ละคนเนี่ย มีความคิด เรามีข้อมูลที่เราได้รับมาจากchannel สื่อมวลชนต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียหรือว่าทีวีอะไรก็ตามนะคุณก็ฟังคำแถลงการ ของฝ่ายกรมตำรวจนะแล้วคุณก็ดูจากหลักฐานนะครับที่มีอยู่ และคุณก็ ใช้วิจารณญาณ คิดเอาเองนะครับ ผมไม่อยากจะเดานะผมไม่อยากจะเดาเพราะฉะนั้นผมอยาก จะพูด <coughs> จากมุมมองของว่าอะไรเป็น fact อะไรเป็น fact นะมันความเป็นจริงคืออะไรบ้างที่เราเห็นอยู่ถึงจุดนี้เนี่ย นะครับบางคนถามผมบอกว่า <coughs> คิดว่าเป็นแพะหรือเปล่านะเป็นแพะหรือเปล่าคนที่จับได้เป็นแพะหรือเปล่า ตั้งแต่เดิมเป็นต้นมานะตั้งแต่วันแรกเลยเป็นต้นมาผมบอกแล้วนะว่า ตอนที่ไก่อูมันออกมาบอกว่า คนที่ responsible คนที่ อยู่เบื้องหลัง การระเบิดที่ราชประสงค์นี้ เป็นพวกกลุ่มที่เสียผลประโยชน์ทางการเมืองนะ ภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากเหตุการณ์ระเบิดขึ้น <coughs> นะเศษสะเก็ดระเบิดยังไม่ได้เก็บจากถนนเลยนะมันออกมาฟันธงแล้วเรียบร้อยนะผมก็เลยผมเคยออกคลิปมาแล้ว ตอนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วผมก็ ด่าตำรวจไปแล้วครั้งหนึ่งที่ ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะไม่มีหลักฐานอะไรทั้งสิ้นออกมา ออกแถลงแบบการแบบ irresponsible แบบนี้ผมคิดว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่ถูกต้อง นะเพราะฉะนั้น ผมเชื่อหรือเปล่าว่าเป็นแพะนะส่วนตัวผมบอกเลยว่าผมไม่เชื่อนะผมไม่เชื่อว่าเป็นแพะนะ ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าผมเคยบอกออกคลิปมาครั้งเตือน พวก คณะรัฐบาลควยสมชายอันนี้นะบอกว่า เหตุการณ์อันนี้เนี่ยมัน involve คนต่างชาตินะมันการ involve คนต่างชาติแล้วดูจากรูปคดีแล้วทุกสิ่งที่อย่างมัน point ไปถึง <coughs> การรุนแรงนะความรุนแรงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศนี้เพราะฉะนั้น signature ทั้งหมดเนี่ยมันสอให้เห็นว่ามันมาจากต่างประเทศนะ เพราะฉะนั้น การที่จะบอกว่าจับแพะมาอะไรพวกนี้ผมไม่เชื่อนะครับ ผมไม่เชื่อว่ามีการจับแพะในรูปคดีอันนี้นะ เพราะว่า ผมเชื่อว่าคดีไหนก็ตามที่เป็นการจับแพะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนที่อยู่เบื้องหลังจะเป็นคนที่ก่อสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเองและรู้ว่าใครเป็นคนทำนะ ถ้าคุณรู้ว่าใครเป็นคนทำนะคุณสามารถที่จะออกมาจับแพะได้นะ ออกมาจับแพะเพราะคุณรู้ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะมันจะไม่เกิดขึ้นเพราะคุณสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้เข้าใจไหม คุณสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ แต่ในกรณีนี้เนี่ยในกรณีที่คุณควบคุมสถานการณ์อะไรไม่ได้นะ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณเองเนี่ย ผมจะบอกให้นะ คงไม่มีตำรวจที่ไหนนะที่จะกล้าออกมานะจับแพะนะจะ มาออกมาจับแพะแล้วก็เอาออกมาพาเหรด ต่อหน้ากล้อง ของสื่อมวลชนไม่ใช่เฉพาะแต่ในประเทศใช่ไหมในกรณีนี้ทั่วโลกนะ ในกล้องที่กำลังสนใจนะครับสื่อมวลชนทั้งโลกกำลังให้ความสนใจนี้อยู่นะถ้าคุณคิดว่าตำรวจไทยจะจับแพะออกมาเพื่อจะพาเหรดให้กล้องพวกนี้ดูนะเพื่อจะหวังเอาผลงานเรียกร้อง ความดีความชอบ หรือคะแนนนิยมจากประชาชนหรืออะไรผมคิดว่าคงไม่ใช่หรอกนะ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนกับว่ามันมาจากต่างประเทศนะ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุระเบิดที่ใช้หรือว่าลักษณะในการก่อวินาศกรรมอะไรพวกนี้นะ ถ้ามันเกิดขึ้นอีกนะถ้าคุณจับแพะออกมาเดินพาเหรดนะแล้วมันเกิดขึ้นอีก ลองนึกถึง การเสียหน้านะการเสียหน้าตำรวจไทยจะต้องเสียหน้ายับเยินขนาดไหนจะเรียกว่า หน้าขายหน้าไปทั่วโลกว่างั้นเถอะนะเพราะว่ามันจะออกมาชัดเลยว่านี่เป็นแพะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อว่า ตำรวจไทยจะกล้า นะครับยัดข้อหาให้กับใครคนใดคนหนึ่งที่ไม่รู้เรื่องอิโนอิเนนะ แล้ว ในขณะคดีกำลังดำเนินอยู่ ถ้าเหตุการณ์มันมีเกิดขึ้นอีกนะมันพิสูจน์ในตัวมันเองว่าคนที่เขาจับมาเนี่ยไม่ใช่นะไม่ใช่ เพราะฉะนั้นผมส่วนตัวแล้วผมไม่เชื่อว่าเป็นแพะนะครับ แต่ ผมติดใจอยู่อย่างหนึ่งไอ้ตรง เรื่องของ คลิปที่ ออกมานะครับผบ.ตร.ออกมาปรี๊ดแตก สมยศฝีมะม่วงนะครับออกมาปรี๊ดแตกต่อหน้านักข่าวนะครับมีนักข่าวคนหนึ่ง ถามออกมาบอกว่า เป็นการจับแพะหรือเปล่านะ แล้วผบ.ตร.ก็ปรี๊ดแตกทันทีเลยครับทันทีเลยออกมาปรี๊ดแตก คุณ ไม่ ได้ช่วยอะไรเลยนะคุณเป็นคนไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยวาทกรรมเดิมๆ ตรงนี้นะผมไม่เห็นด้วยอย่างเป็นอย่างยิ่งเลยนะ ผมเข้าใจนะ ว่าทำไมคุณถึงฉุนเฉียวนะ ผมเข้าใจว่าทำไมคุณถึงฉุนเฉียวแล้วผม ส่วนหนึ่งผมก็ไม่เห็นด้วยนะที่นักข่าวจะออกมา ถามในลักษณะนั้นแต่ คุณต้องเข้าใจว่าในประวัติ ของตำรวจไทยเนี่ยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบ่อยมากนะการจับแพะในเมืองไทยเนี่ยเป็นเรื่อง เหมือนกับว่า เป็นเรื่อง normal อะนะเพราะนั้น ถึงแม้ว่าตำรวจไทยจะปฏิเสธยังไงก็ตามนะ มันความรู้สึกอันนี้มันอยู่ใน ประชาชนหลายๆคนนะ ที่เขาไม่มีความเชื่อถือที่เขาไม่ให้ความ เคารพไม่มี credibility อะไรให้กับ ขีดความสามารถของตำรวจไทยในการที่จะรักษาความยุติธรรมในกระบวนการยุติธรรมเพราะฉะนั้นมันผมคิดว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่แปลกนะ ที่นักข่าวจะถามคำถามแบบนี้ออกมานะ now ควรจะถามไหม ในตอนนั้น นะในขณะนั้นในชั่วโมงนั้นในวินาทีนั้น ผมไม่รู้นะผมไม่รู้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้ก็คือว่าในฐานะผบ.ตร.เนี่ย นะในฐานะผบ.ตร.คุณสามารถที่จะ handle สถานการณ์นั้นได้ดีกว่านี้นะ ใครก็ตามนะผมจะบอกให้ถ้าคนไทยคนใดคนหนึ่งนะยังไม่ได้เรียนบทเรียนอะไรเลย ในระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาหรือ5ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ ตั้งแต่ไอ้พงษ์พัฒน์ออกมาบอกว่า ถ้าไม่รักพ่อให้ออกไปจากนอกประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าไม่รักพ่อให้อย่าอยู่บ้านพ่อถ้าคนไทยเห็นต่างไม่ได้นะถ้าคนไทย ถ้าไม่รักประเทศไทยให้ไล่คนไทยออกไปแล้วพวกนี้วาทกรรมแบบนี้ผมจะบอกให้มันเป็นไม่ใช่เป็นวาทกรรมเสริมสร้าง นะมันไม่ใช่เป็นวาทกรรมเสริมสร้าง ผมไม่เคยเห็นด้วยกับการที่นายกมาชี้หน้าเห่าใส่นักข่าวแล้วผมก็ไม่เห็นด้วยกับที่ผบ.ตร.จะออกมาเห่าใส่นักข่าวในลักษณะแบบนี้นะ คุณไม่มีสิทธิ์นะคุณไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ที่จะ มองตัวเองว่าเป็นคนไทยมากกว่าคนอื่นนะเข้าใจไหม เข้าใจไหม ไม่มีใครครับมีสิทธิ์ที่มองคนอื่นว่าเป็นคนไทยน้อยกว่าเราเพราะว่าเขาคิดต่างหรือว่าเขามีความคำถามนะ ผมเคยบอกเสมอเป็นหน้าที่ของพลเมืองนะที่จะตั้งคำถามตั้งโจทย์ให้กับรัฐบาล นะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณรับไม่ได้นะคุณ you can't handle the heat, just get out of the damn kitchen นะ ในภาษาอังกฤษที่บอกว่าถ้าคุณทนร้อนไม่ไหวอย่าอยู่ในห้องครัวนะ นั่นเป็นหน้าที่ come to the job มันมากับงานครับผมจะบอกให้มันมากับงานเวลาคุณยืนแถลง ถ้าคุณยืนแถลง ให้ press conference กับ public เนี่ยนะกับสื่อมวลชนสาธารณะเนี่ยนะแล้วคุณ Take questions นะ ผมจะบอกให้ มันเป็นเรื่องธรรมดา คุณไม่สามารถที่จะ control ได้ว่าคำถามที่เขาจะถามมาเป็นคำถามแบบไหน เพราะฉะนั้นคุณต้องพร้อมทุกรูปแบบนะ ถ้าคุณไม่พร้อมทุกรูปแบบ อย่าเปิด news conference นะ อย่าเปิด floor ให้กับนักข่าวที่จะถามคำถามได้ เตรียมคำแถลงการ on paper แล้วก็อ่านนะ อ่านนะ เข้าใจไหม ในต่างประเทศเขาทำกันเยอะแยะไป ไม่มีใครที่ไหนเขาบอกว่าคุณจะต้องมาคุยกับนักข่าวเนี่ยที่คุณต้องให้ข้อมูลกับนักข่าว แต่คุณไม่จำเป็นที่จะต้อง take question นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณพร้อมที่จะ take question นั้น อย่าออกอาการปรี๊ดแตกอย่างนี้ออกมานะ อันนี้ผมไม่ได้พูดเฉพาะกับผบ.ตร.เท่านั้นนะพูดกับนายกหน้าส้นตีนที่คุมรัฐบาลของคสช.อยู่ด้วยนะประยุทธ์จันทร์โอชานะ ตอนนี้มีกระแสออกมาบอกว่า <coughs> มี เห็นกราฟิกในอินเทอร์เน็ตบอกว่ามีกระแส ที่จะปลดทีม PR นะครับ ทีมโฆษกของคณะรัฐมนตรีออกคณะสำนักนายกรัฐมนตรีออก นะครับ <coughs> ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคน เริ่มกระแสนี้ แต่ผมพูดมาตั้งนานแล้วนะเพราะทีม PR นี้ ไร้สมรรถภาพนะไร้สมรรถภาพ การออกข่าวการอนุญาตการ ให้นายกออกมายืนอยู่ต่อหน้าผู้สื่อข่าวนะแล้วก็ สถานการณ์ออกมาในลักษณะที่แบบทั้งนายก และก็ทั้งผบ.ตร.ใครก็ตามที่มีอำนาจหน้าที่ออกมาแล้วก็มันเห่าใส่ผู้สื่อข่าวอย่างนี้นะมันไม่ได้เป็นการ เสริมสร้าง ความมั่นใจ ในประชาชนนะครับ ประชาชนเขาต้องการ ผู้นำที่ดีกว่านี้นะคุณสามารถ คือเรื่องอย่างนี้นะมันไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นใช่ไหมเพียงแต่ว่าถ้าคุณ control การให้ press conference การแถลงข่าวได้นะคุณก็สามารถที่จะ control จุดนี้ได้ มันเป็น control point ที่มันไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นไม่เป็น control point ที่เราสามารถที่จะ manage ได้เพราะฉะนั้น ผมถึงบอกว่าผมไม่เห็นด้วยนะ ไอ้เรื่องการที่ออกมาปรี๊ดแตกเนี่ยชี้หน้าว่าคนนั้นคนนี้เป็นคนไทยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะผมไม่เคยเห็นด้วยนะอันนี้มันเป็น ugliness ที่ ประเทศอื่นอย่างอเมริกาเนี่ยก็เคยประสบมาแล้วนะครับ ในประเทศนี้ผมเคยบอกในคลิปบางคลิปที่แล้วนะในอเมริกานี้สมัยก่อน 1950 สมัยก่อนนะมันมีพวกนักการเมืองแบบนี้นะ ที่เริ่มจาก วุฒิสภาใน Senate ของอเมริกาเนี่ยนะมีคนหนึ่งชื่อโจเซฟ แมคคาร์ธีที่ มีอะไรที่ใครไม่เห็นด้วยนะ อย่าชี้หน้าด่าว่าเขาทันทีว่าเป็นคอมมิวนิสต์นะ You're not American คุณไม่ใช่เป็นคนอเมริกัน คุณไม่มีความเป็นอเมริกันเลยเหรอนะทำไมคุณถึงจะ ไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้โครงการนั้นนะพยายามที่จะใช้ tactic อย่างนี้นะที่จะชี้นิ้วนะใส่ฝ่ายตรงข้ามที่เห็นต่างด้วยไม่เห็นด้วยกับแนวทางหรือนโยบายอะไรของเขาเนี่ยนะ ซึ่งสมัยนี้เนี่ย นะนักการเมืองพวกนี้เขาเรียนบทเรียนอันนี้จาก 1950 แล้วเขาไม่ทำกันแล้วนะแต่ในเมืองไทยเนี่ยนะเมืองไทยเนี่ย มีอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่รู้จักเรียนจากประวัติศาสตร์ของโลกนะชอบเอา mistake ของคนอื่นมา repeat over and over and over เพราะฉะนั้น <coughs> ก็อย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เลยนะไม่ใช่ mistake ของคนอื่นบางที mistake ของตัวเองด้วยซ้ำนะความผิดพลาดของตัวเองในอดีตหลายครั้งต่อหลายครั้งที่เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ซ้ำแล้วซ้ำรอยเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกในประเทศไทยนะแต่ก็ไม่มีใครเรียนอะไรกันนะไอ้เรื่องวาทกรรมโกงวาทกรรม คนดีอะไรพวกนี้นะผมจะบอกให้มันทำให้ประเทศแตกแยกเป็นเสี่ยงๆมาในอดีต ที่ผ่านมานะมันทำให้เกิดมีการรัฐประหารไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งเกิดขึ้นในอดีตนะก็ยังมีคนไทยยังมีฝูงควายอีกเยอะแยะในประเทศที่ยังหลงเชื่อหลงกลนะ ทุกครั้งที่ฝ่ายอำมาตย์ออกมา ใช้วาทกรรมพวกนี้ในวาทกรรมโกงรัฐบาลโกงต้องโค่นรัฐบาลอย่างนู้นอย่างนี้ มัน work มาตลอดอะนะถ้ามัน work มาตลอดทำไมจะต้องเปลี่ยนนะถ้ามัน work มาตลอดทำไมจะต้องเปลี่ยนเพราะฉะนั้นพวกอำมาตย์มันก็ใช้เรื่อง เก่าๆเดิมๆพวกนี้นะไอ้พวกต้องเปลี่ยนรัฐบาลเพราะรัฐบาลโกง งั้นเราต้องหารัฐบาลใหม่เข้ามาต้องคว่ำรัฐบาลเพราะว่าเราเป็นทหารต้องดูแลชาติอย่างนู้นอย่างนี้นะ ไอ้จรรยาบรรณไอ้ fucked up ไอ้ ethic ของพวกกองทัพไทยเนี่ย จะบอกให้มันจะไม่มีวันเปลี่ยนเพราะสันดานก็คือสันดานเข้าใจไหม สันดานทหารไทยไม่ได้เป็นสันดานของนักสันดานของนักสู้แต่เป็นสันดานของโจร นะ สันดานของโจรที่ไม่ใช่แต่ว่าแต่โจรเท่านั้นนะแต่เป็นโจรที่คิดว่าตัวเองดีกว่าชาวบ้านด้วยซ้ำนะ มีอารมณ์ที่ fucked up ที่ มองไม่ออกว่าหน้าที่ของตัวเองคืออะไรนะทำให้ประเทศชาติมันไปไม่ได้อยู่ทุกวันนี้ ใครก็ตามสลิ่มตัวไหนก็ตามที่คิดว่ารัฐบาลคสช.ออกมาทำให้ประเทศชาติไปได้นะพวกมึงน่าจะลืมตาดูนะลืมตา just look around look around นะ ไม่ได้มึงไม่จำเป็นที่จะต้องมี IQ สูงมากมายนะขอให้มึงมี IQ มากกว่าตัวบุ้งนิดหน่อยมึงก็สามารถที่จะสังเกตได้นะว่าประเทศชาติมันติดแงกไม่ใช่ติดแงกเท่านั้นถอยหลังกับย้อน ถอยหลังลงคลองซะด้วยซ้ำนะประเทศไทย ที่พวกมึงรู้จักเนี่ย <coughs> นะไม่ต้องนานจาก15ปีที่ผ่านมาเนี่ย เรามาเปรียบเทียบกับประเทศไทยทุกวันนี้ เหมือนกับหน้ามือกับหลังตีนนะเหมือนกับหน้ามือกับหลังตีนและประเทศไทยมันถอยหลังลงคลองเรื่อยๆ นะรวมทั้งถ้ารัฐธรรมนูญ ของโจรฉบับนี้ออกมาแล้วก็จบนะจบเลยนะเพราะฉะนั้นผมพูดในเรื่องนี้ใน 2-3 คลิปมาแล้วว่าผมไม่อยากจะพูดมากกว่านี้อีกแต่ว่า อยากให้ฝากไปคิดกันตรงนี้กันแล้วกันนะ เมืองไทยตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนกำลังเปลี่ยนนะแล้วตอนนี้ออกมาได้เห็นออกมาบอกว่าทหารกำลัง ออกมาพยายามที่จะสะกดพยายามที่จะ กด กลุ่มนักการเมืองทั้งหลายที่กำลังจะออกมาต่อต้านความร่างรัฐธรรมนูญอันนี้ นะเพราะว่า ไม่อยากให้ออกมาเปลี่ยนความคิดของประชาชน ไอ้พวก ประชาชนทั้งหลายสลิ่มทั้งหลายที่ยังไม่เข้าใจนะยังไม่รู้จักประวัติศาสตร์ของโลกนะ ดูเถอะนะ ใครก็ตามที่พยายามที่จะปกปิด ข้อมูลนะ มันมีเหตุผลที่ทำไมคนหนึ่งคนใดถึงต้องพยายามที่จะออก propaganda มาแล้วก็พยายามที่จะปกปิดข้อมูลนะตั้งแต่ในอดีตในประวัติศาสตร์ของโลกในที่สมัยพวกคอมมิวนิสต์พยายามที่เอาพระคัมภีร์มาเผาทิ้งนะพระคัมภีร์ไบเบิลมาเผาทิ้งไม่ปิดหูปิดตาประชาชนไม่ให้ประชาชน ได้รับข้อมูลอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะเรื่องศาสนาไม่ว่าจะเรื่องการเมืองไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ข้อมูลก็คือข้อมูลนะ fact ก็คือ fact ทำไมจะต้องกลัวข้อมูลถ้าเผื่อ คนหนึ่งคนใดกลัวประชาชนในประเทศของตัวเองได้รับข้อมูล สิ่งแรกที่ประชาชนต้องคิดก็คือว่าทำไมคำถามที่จะต้องผุดเข้ามาในสมองก็คือว่าทำไม เขาถึงไม่อยากให้เรารู้ทำไมถึงจะต้องปิดเว็บไซต์นั้นปิดเว็บไซต์นี้ทำไมมันถึงจะต้องมาบล็อก นะ access ไอ้ข้อมูล information อะไรพวกนี้นะ ทำไมถึงไม่ต้องการให้ประชาชนรู้ว่าแต่ละปีแต่ละปี ประเทศชาติใช้เงินงบประมาณเท่าไหร่ในการที่จะ ล้างสมองประชาชนนะด้วยงบประมาณเทิดพระเกียรติแผ่นดินนะแล้วไอ้ budget ในการที่จะใช้ในการต่างๆในการจัดงานต่างๆ ที่จะเทิดพระเกียรติในหลวงเนี่ยมันใช้เงินเท่าไหร่ทำไมจะต้องปกปิดของข้อมูลพวกนี้ทำไมต้องปกปิดไม่ให้ประชาชนรู้ว่ากษัตริย์ในโลกกษัตริย์ภูมิพล เป็นกษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลกนะมี net worth 5 ถึง 5.4 ล้านเท่าของประชาชนโดยเฉลี่ยของประเทศนะไม่ใช่ 5.4 ล้านเท่าของคนที่จนที่สุดในประเทศประชาชน 50.4 ล้านเท่าของ ประชาชนโดยเฉลี่ยนะชนชั้นกลางในประเทศ นะเพราะฉะนั้นคุณก็คิดเอาเองแล้วกันว่ากี่ล้านเท่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีจะกินนะที่หาเช้ากินค่ำ นะ ทุกครั้งนะที่รัฐบาลออกมาปกปิดข้อมูล นะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอะไรมันเป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะถามคำถามอย่างน้อยที่สุด นะเพื่อตัวเองถามคำถามว่าทำไมก็ถึงต้องทำอย่างนั้น โอเค นอกเรื่องไปเดี๋ยวหนึ่งแต่ว่าอยากจะย้อนกลับมานิดหนึ่งถึงเรื่องคดี บึ้ม สมประสงค์ ราชประสงค์อันนี้นะฮะ ก็ อยากจะบอกว่า เอางี้ดีกว่าผมอยากจะพูดอย่างนี้ในลักษณะนี้ดีกว่านะการสอบสวน เรารู้อะไรบ้างเกี่ยวกับคดีนี้นะครับเรารู้ว่า ใน อพาร์ตเมนต์อันนี้ที่เขาค้นเนี่ยนะมีวัตถุระเบิดมากมาย นะมันแล้วมี ball bearing มี detonator มีสายไฟมีตัวไอ้ timer หลายหลายอย่างนะสามารถที่จะประกอบบอมได้อีกเยอะแยะนะครับ มี suicide vest นะมีเสื้อกั๊กที่ใช้ทำกับ suicide ระเบิดที่ใช้ฆ่าตัวตายนะที่เอาไปใส่แล้วก็ไปเดินอยู่ในกลุ่มชนแล้วก็ระเบิดฆ่าตัวตาย That's scary นะ That's scary นะ ผมจะบอกให้เลยนะ signature แบบนี้มันไม่ใช่เป็น signature ที่มาจากภายในนะเพราะฉะนั้นอันนั้นไม่ใช่เป็นการเดานั่นไม่เป็นการที่สุ่มเดานะนั่นเป็นสิ่งที่เขาที่พบเห็นในอพาร์ตเมนต์ พาสปอร์ตเป็นจำนวนมาก นะพาสปอร์ตเป็นจำนวนมากเป็นที่เป็นพาสปอร์ตปลอมนะส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าคนนี้ นะถ้าไม่ใช่คนเป็นคนตุรกีก็คงเป็น คนอุยกูร์นะเพราะฉะนั้น <coughs> ผมเชื่อว่า ทางตำรวจไทยรู้สัญชาติของคนคนนี้นะผมเชื่อว่าอย่างนั้น ส่วนตัวแล้ว มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเอา ลากเอาตัว นักโทษนะนักผู้ต้องสงสัยคนนี้เข้าไปในค่ายทหารไป interrogate ไปสอบสวน นะ เป็นวันหนึ่งแล้วก็ <coughs> ไม่รู้แม้แต่ว่าเป็นสัญชาติอะไรผมคงที่คง เป็นไปไม่ได้นะ ยากที่จะเชื่อเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าเขารู้ว่าคนนี้มาจากประเทศไหนเพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าถ้ารู้ว่ามาจากประเทศไหนทำไมถึงไม่บอก นะทำไมถึงเราถึงไม่มีข้อมูลอันนี้ ทำไมเราถึงมีแต่ข้อมูลว่าพาสปอร์ตอันนี้เป็นแค่พาสปอร์ตปลอม นะเรารู้ว่าสถานทูตตุรกีออกมาปฏิเสธว่านี่ไม่ใช่เป็นประชาชนของเขา ผมคิดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมถามต่อมาคือว่าถ้าคนนี้เป็นคนตุรกี รัฐบาลตุรกีจะปฏิเสธไหม มี motivation อะไรที่รัฐบาลตุรกีนี้จะปฏิเสธ มีไหมพอมีไหม ก็พอจะมีนะครับเพราะว่า <coughs> ถ้าพวกนี้เป็นพวกที่ มีพฤติกรรมก่อวินาศกรรมอยู่แล้วนะมันทำให้รัฐบาลเขาเสียชื่อเพราะฉะนั้นมี motivation ไหมที่รัฐบาลตุรกีที่จะปฏิเสธ ผมเชื่อว่าคงมีนะคงมีอยู่บ้าง แต่ จะทำไหมนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ มันก็ลองไปคิดกันดูก็แล้วกันนะครับ แต่สิ่งที่เรารู้แน่นอนก็คือว่า ไอ้คดีนี้มันพัวพัน อยู่กับต่างประเทศนะครับคนนี้ไม่ใช่เป็นคนไทย สิ่งที่ผมกังวลสิ่งที่ผม อยากจะให้ตำรวจไทยเก็บไปคิดกันก็คือว่าไอ้แนวทางการสอบสวนอะไร ของเขาเนี่ยนะที่ลากเอาผู้ต้องหาเข้าค่ายทหารเนี่ยนะ มันบอกให้นะ ถ้าในอนาคตข้างหน้า นะรูปคดีออกมาในลักษณะที่ว่าโอเคมีคนที่เกี่ยวข้องอยู่ด้วยในต่างประเทศที่เราจำเป็นที่จะต้อง ส่งหลักฐานนะลองส่งหลักฐานที่เรามีอยู่ในมือ ไปให้กับรัฐบาลในประเทศนั้นประเทศนี้เพื่อจะขอตัวที่จะ extradite สำหรับ extradition process extradite ข้ามเอาขอตัวผู้ร้ายข้ามแดนกลับมาขึ้นศาลในประเทศไทยนะ ถ้ามันจำเป็นที่จะต้องออกมาในลักษณะนั้นซึ่งในคำแถลงของกรมตำรวจเองก็บอกแล้วว่าเชื่อว่ามีบางคนอาจจะหนีออกนอกประเทศไปแล้วอันนั้นไม่ใช่เป็นคำพูดของผมนั่นเป็นคำพูดของกรมตำรวจ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเชื่อว่ามีผู้ร้ายบางคนที่ได้หนีออกนอกประเทศไปแล้ว ยิ่งสำคัญครับที่คุณจะต้องมีความโปร่งใสในการสอบสวนในการ interrogate ในการที่จะหาข้อมูล สร้างหลักฐาน ประกอบหลักฐานอะไรขึ้นมานะครับสร้างคดีขยายความในคดี เพราะว่าในที่สุดแล้วถ้าคุณจำเป็นที่จะต้องไปตามตัวพวกนี้กลับมาขึ้นศาลนะรับผิดชอบต่อสิ่งที่เขาทำในประเทศไทย นะไม่มีรัฐบาลไหนนะที่เขาจะส่งตัวคนในประเทศของเขามาให้พวกคุณ ยิงเป้านะ โดยที่มีหลักฐานที่บอกว่าโอ้ผมได้ข้อมูลอันนี้มาจากในค่ายทหาร นะ ผมได้ข้อมูลนี้มาจากการเอาตัวผู้ต้องหาเข้าไปในค่ายทหารอยู่วันสองวันนะครับ โดยที่ไม่มีทนายความโดยที่ไม่มีทูตของประเทศนั้น present นึกออกไหม นึกออกไหม เพราะฉะนั้นจากมุมนั้นจากมุมมองตรงนั้นเนี่ย ยิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่รัฐบาลคสช.จะต้อง not get lazy นะ คุณจะขี้เกียจไม่ได้คุณจะขี้เกียจ you got to do your job do it by the book do your job by the book นะ รู้ว่าการสอบสวนในเมืองไทยเนี่ย บางทีทำกันด้วยความสับเพร่าแต่คุณจะมาสับเพร่าในคดีนี้ไม่ได้นะ แต่ในคดีนี้ไม่ได้ และสองถ้าคุณเอาตัวผู้ต้องหานี้เข้าไปในค่ายทหารไปซ้อมนะ ถ้าเอาไปซ้อมเพื่อหวังคำสารภาพ อะไรขึ้นมาเนี่ยนะ Just be careful นะ you not คุณไม่ได้กำลังเดียวอยู่กับ คนไทยนะ ที่ <coughs> ต่อสู้ไม่ได้ นะ วันนี้ฟังคำให้การคำพูดของสมยศ ฝีมะม่วงนะครับ ออกมาบอกว่า เชื่อว่ายังมีคนที่อยู่ร่วมอยู่ในกระบวนการอาจจะเป็น10นะ Well, fact อีก fact หนึ่งนะที่ความเป็นจริงอีก fact หนึ่งก็คือว่า ถ้ามันยังเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย นะ ยังมีผู้ร้ายอีก9คนที่ยังเดินไปเดินมาอยู่ในกรุงเทพ หรืออยู่ในที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยนะ ที่คุณยังจับกันไม่ได้นะ แล้วไอ้ที่จับได้ทุกวันนี้เนี่ยที่เป็น safe house ที่จับได้อพาร์ตเมนต์ 3-4 อพาร์ตเมนต์ทุกวันนี้ที่เต็มไปด้วยวัตถุระเบิดเนี่ยนะ ball bearing detonator ส่วนประกอบ ของวัตถุระเบิด รู้ได้ยังไงครับผมถามหน่อยว่ารู้ได้ยังไงว่ามันมีอยู่แค่นี้นะถ้ามันมี safe house อยู่ที่หนองจอกรู้ได้ยังไงว่ามันไม่มี safe house อยู่ที่อื่น ในกรุงเทพ รู้ได้ยังไงว่า operative ในกลุ่มขบวนการอันนี้มันมีอยู่แค่10คนหรือว่า5คนหรือว่า you don't even know นะ you don't even know เพราะฉะนั้น การที่จะเอาผู้ต้องหาไปซ้อม นะ คำของผบ.ตร.เองออกมาบอกว่าไงบอกวันนี้ผมฟังบอกว่าเขาเชื่อว่านี่ไม่ใช่เป็นการก่อการร้ายเพียงแต่ว่าเป็นกลุ่มคนบางคนที่โกรธแค้น นะมีความอาจจะทำเพราะว่าความโกรธแค้นแทนเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวผมคิดว่า bullshit, that's fucking bullshit นะทำเหมือนกับโอบามาอีกแล้วนะครับไม่ยอมออกมาเรียก ขาวเป็นขาวบอกว่าเรียกดำเป็นดำนะคนตายไปแล้ว20ศพนะ บาดเจ็บอีก200อันนี้ไม่ใช่เป็นการก่อการร้ายแล้วเรียกว่าอะไรครับนะแล้วไอ้คนที่มันแก้แค้นอยากจะแก้แค้นแทนเพื่อนเนี่ย มันมีพาสปอร์ตอยู่ในอพาร์ตเมนต์ เป็นปึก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 เนี่ยป่ะมันมี ball bearing มันมีวัตถุระเบิดมันมี สารไอ detonator อะไรพวกนี้มันไปหาซื้อมาจากไหนนะ อันนี้มันไม่ใช่เป็นการกระทำของคนที่โกรธแค้นนะ เข้าใจไหม อันนี้มันเป็นการทำเป็นเรื่องเป็นราวเป็นขบวนการเป็นแก๊ง นะผมไม่รู้ว่ามันทำเพื่ออะไรนะ อันนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องสอบสวนแต่บอกให้เลยนะ ไม่มีใครที่จะ go through all this trouble ที่จะ ทำเพื่อจะแค่โกรธแค้น แทนเพื่อน นะอันนี้มันมีจุดเชื่อมโยงทางการเมืองด้วย guarantee นะ guarantee เลยเพราะฉะนั้น อยากจะฝาก ให้ไปเก็บกันเก็บไปคิดกันตรงนี้นะ จะทำอะไรเนี่ยนะความโปร่งใสจะต้องสำคัญ นะ ถ้า มันมีข่าวออกมาว่า หรือภาพออกมาว่านักโทษคนนี้ถูกทารุณ นะถูกทารุณ รูปคดีที่คุณทำอยู่เนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นการขอ extradition ในอนาคตกับประเทศอื่นนะที่จะขอตัวส่งผู้ร้ายข้ามแดนกลับมาให้ รัฐบาลไทย มันยิ่งจะทำยากมากเข้าไปใหญ่ นะเพราะฉะนั้น do your job นะ นี่ไม่ใช่เป็นเวลาที่ตำรวจจะออกมาโอ้โห ออกมานั่งแถลงกับเพื่อจะเอา FaceTime on TV นะผมเห็นด้วยกับสิ่งที่ผบ.ตำรวจ ออกมาพูดในบางเรื่องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่เวลานักข่าวมาถามอะไรแล้วพยายามที่จะปกปิดข้อมูลไม่ต้องการให้คำตอบนักข่าวอะไรออกไปที่ไม่จำเป็นอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะผมเห็นด้วยผมเห็นด้วย 100% เลยนะคดีแบบนี้เนี่ย นะ the less you talk the better นะ นักข่าวไม่จำเป็นที่ต้องรู้อะไรมากเกินกว่าจำเป็นที่จะต้องรู้ แค่นั้นเองนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง จะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้คุณสามารถที่จะสืบสวนได้ ดีมากขึ้นถ้าคนอื่นยิ่งรู้น้อยเท่าไหร่รู้ on need to know basis เท่านั้น นะคนที่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ไม่จำเป็นต้องรู้เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณยังต้องตามจับอีกหลายคนนะที่มีส่วนร่วมอยู่ในกระบวนการอันนี้ที่มันยังจับตัวไม่ได้นะเราไม่ต้องการให้ผู้ร้ายไหวตัวหนีไปนะ หรือว่าจะรู้ความคืบหน้าของการสืบสวนในเรื่องไหนเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้น just หุบปาก just shut your mouth and just get your head out of your ass and do your job แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะขอฝากไว้แค่นี้ก่อน แค่นี้ฮะ